บรรยากาศในเรือนจำ
อืม
นะเพราะอย่างที่บอกว่าเคสนี้เนี่ยมันพิเศษนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่ว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาก็เหมือนกับจะทะเลาะอะไรกับผู้คุมกับคนในเรือนจำมีประเด็นกันมาก่อน
อืม
และที่สำคัญบอกว่าไอ้แดนเนี่ยที่เรียกว่าแดน5เนี่ย
อืม
อืม
หลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยมันก็อาจจะไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
บอกว่าแดน5นี้เนี่ยบางคนเรียกว่าเป็นแดนอาถรรพ์ด้วยซ้ำ
อ๋อ
อืม
เพราะว่ารวมตัวนักโทษที่ อาจจะเฮี้ยวๆหน่อยเ
ขาโหด
อืมอืม
กเรหน่อยมีคดีซ้ำซากหน่อย
คดีอุกฉกรรจ์หนักๆหน่อยก็จะถูกคุมขังที่แดนนี้ทีเนี้ยคือพอผู้กำกับโจ้เนี่ยมีปัญหากับผู้คุมใช่ไหมคะตามรายงานข่าวที่ออกมามีปัญหากับนักโทษที่อยู่ในแดนเดียวกัน
คือตอนแรกท่านอยู่แดน7 พอมีปัญหาเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้ข่าวถูกนำเสนอไปว่า โดนย้ายมาขังแดน
อืม
5แต่ราชทัณฑ์เนี่ยพยายามจะชี้แจงว่ามันไม่ใช่โดนย้ายก็คุยกันเขาก็ยินดีที่จะมา
อืม
แต่พอเราฟังคนที่เคยอยู่แดน5เขาบอกแต่นี่มันแดนเฮี้ยวๆนะ
อืมอืม
แดนคนที่เกเรติดคุกซ้ำซาก
อืม
มันก็เลย ถ้าเราอยากจะย้ายออกเพื่อหนีจากปัญหา อาจจะผู้คุมหรือนักโทษด้วยกันเองเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเราถึงจะอยากมาย้ายมาอยู่แดน
แล้ว
ที่
พี่แล้วมันมี
อืม
เขาว่ากันว่าเป็นแดนที่ แดนอาถรรพ์นะเขาใช้คำนี้
อืม
แล้วประเด็นที่พี่เอกพูดนะอาจารย์พี่เอกคือ ถ้าเกิด ผู้กำกับโจ้เนี่ยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอ่ะคือที่ข้อมูลมันไม่ตรงกันเนี่ยคือทางครอบครัวบอกว่าเขาไม่ได้ขอไปขังเดี่ยวนะ แต่ในมุมของฝั่งราชทัณฑ์เนี่ยบอกว่าผู้กำกับโจ้แหละเป็นคนขอจะเข้าไปขังเดี่ยวเอง
คือเขาพยายามจะชี้แจงว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้ขังเดียว เพราะกลางวันน่ะเขาก็ออกมาใช้กิจกรรมทำกิจกรรมกินข้าว
อืม
ทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ค่ะ
กลางคืนปกติห้องแบบเนี้ยจะนอน5คน
อืม
อืมอืม
เราก็แค่ให้เขานอนคนเดียว
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องแออัด แล้วก็โอเคอาจจะสุ่มเสี่ยงอะไรก็ว่ากันไปแต่เขาบอกอย่าเรียกว่าขังเดี่ยว
อืม
อืม
เพราะถ้าขังเดี่ยวต้องอยู่ทั้งวันทั้งคืน
อ่า
ราชทัณฑ์เขาพยายามชี้แจงอย่างนี้
ทราบว่าอาจารย์มีประสบการณ์เคยเข้าไปพูดคุยกับผู้ต้องขังในเรือนอาจารย์เคยไปเรือนจำกลางคลองเปรมไหม
อ่า ผมเคยไปคลองเปรมแต่ว่าผมเข้าไป ราชทัณฑ์หญิงอ่ะเขาไปเก็บข้อมูลของผู้ต้องขังหญิงครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ในการทำการวิจัยแต่ผมว่ามันน่าจะเหมือนกัน
ครับ
น่าจะเหมือนกันหมด
ครับไอประเด็นที่เราพยายามจะเชื่อมโยงอะไรตรงนี้ฮะคือ ถ้าดูจากรูปการ ผมเอาไปว่าไอเดือนแดน5เป็นแดนอาถรรพ์เนี่ย
อืม
ในมุมมองอาชญาวิทยานะนักโทษคนหนึ่ง
ครับ
อยู่แดนแดนหนึ่ง มีปัญหากับผู้คุมอาจจะเพื่อนต้องขังด้วยกันเองแล้วโดนย้าย
อือฮึ
อืมอืม
แล้วดันมาแดนที่เข้มขึ้นอีก
มันก็เหมือนการลงโทษไกลๆนะ
คือราชทัณฑ์พยายามบอกว่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่การลงโทษ
เอาอย่างนี้ เราต้องบอกงี้ก่อนครับ
ครับ
การฟังจากราชทัณฑ์ มันอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือ
นะ
เราก็ต้องลองถามอดีตผู้ต้องขังหรือ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะถามเจ้าหน้าที่แล้วเราจะได้คำตอบจริงๆไหมไง
แต่มีให้ฟังนะอาจารย์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะพันตำรวจโทเชน
อืม
กาญจนปัตย์เนี่ยท่านพูดประเด็นว่ากระด้างกระเดื่องหรือเปล่าผู้กำกับโจ้ตกลงพฤติกรรมเขาเป็นยังไงถึงต้องย้ายไปอยู่ในแดน
ท่านว่าไง
5 แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
อืมอืม
อ่ะงั้
ฟังผู้ต้องขังต่อนะ
นแสดงว่าใช้คำว่ากระด้างกระเดื่องการย้ายไปแดน5ก็คือการลงโทษสิครับ
ท่านผู้ชมลองฟังดูก่อนค่ะ
แต่ตัวเอง ยังมีความเขาเรียกอะไร เป็นตำรวจอะนึกออกไหมครับทางผู้คุมเขาก็ต้องกำกับดูแล ว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้มงวดกับท่านเหมือนกันนะไม่ใช่มันก็ไม่แตกต่างกับผู้ต้องขังคนอื่นไง
แสดงว่าผู้กำกับโจ้มีพฤติการที่ส่อไปในทางกระด้างกระเดื่องแบบนั้นไหมคะถึงได้ผิดวินัยของเรือนจำ
คือคำว่ากระด้างกระเดื่องเนี่ยเขามีการสรุปออกมาเหมือนกันว่ากระด้างกระเดื่องแต่คำว่ากระด้างกระเดื่องเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ผู้บังคับใช้กฎหมายเก่าเนี่ยเขาไปอยู่เขาเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องเขาก็อาจจะบอกว่าเอามันไม่ถูกต้อง ใช่ไหมครับแต่ว่าในฐานะผู้คุมเขาก็อาจจะมองภาพว่าสิ่งนี้มันทำได้หรือสิ่งนี้มันปรับได้ในเรือนจำก็อาจจะมีกระทบกระทั่งบ้างแต่มันไม่ถึงขั้นที่จะมาลงมือในการทำให้เสียชีวิต
กระด้างกระเดื่องกระด้างกระเดื่องเนี่ยแรงไหมอาจารย์ในความรู้สึกอาจารย์
ถ้าผมโดนด่าด้วยคำนี้ครับผมรู้สึกว่ามันคือคำต่อว่าแล้วผมจะต้องโดนลงโทษอ่ะ
ค่ะ
อืมอืม
เพราะมันไม่น่าใช่คำชม
ใช่ไม่ใช่คำชม
ใช่
อ่ะกระด้างกระเดื่องถ้าโดนผู้บังคับบัญชาว่ากระด้างกระเดื่องอะ
เฟิร์นเริ่มกระด้างกระเดื่องกับ
เราจะโดนอะไรครับ
PPTV แล้วนะ
อ่า
ก็คือไม่ฟัง
<laughs> เริ่มดื้อ
แต่ไม่ได้ทำนะคะ
อ่า
<laughs> อันนี้ยกตัวอย่าง
อันเนี้ย เราจะได้รับอะไรนะครับหลังจากการโดนพูดประโยคนั้นอ่ะ
<laughs> ก็
คงไม่ได้ให้โบนัสเพิ่ม
อ๋อ
เออ
ถูกไหม
มันก็เหมือนการลงโทษไกลๆแต่ไม่ได้
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเรียกเอกสารมาดูได้ว่าถ้าเขาเคยเขียนคำร้องขอย้ายจริงก็ต้องมีหลัก
อืม ครับ
ค่ะ
ฐาน
อืมอืม
แล้วต้องดูลายมือด้วยนะ
ว่าเป็นเจ้าของ
เออ
ว่าใช่หรือเปล่า
เป็นลายมือจริงๆหรือเปล่า
ใช่เพราะในนั้นคงไม่น่าจะมีคอมพิวเตอร์กับเครื่องปริ้น
ครับ
ให้ใช้ครับ
โอ้
โอ้แต่การย้ายไปอยู่ในแดนที่โหดกว่าอาจารย์คือในมุมเรื่องความเหมาะสมนะแล้วผู้กำกับโจ้ก็เป็นมีอาการวิตกกังวลอย่างเงี้ยอาจารย์มันยิ่งเป็นปัจจัยที่
อืม อืม
ทำให้คนคนหนึ่งแบบรู้สึกกดดันหนักเวลาอยู่ในเรือนจำหรือเปล่า
จริงๆแล้วถ้าใช้คำว่าขังเดี่ยวนะครับขังเดี่ยวผมไม่รู้ว่าแต่ละคนให้ความหมายยังไงแต่ขังเดี่ยวก็คือถ้าจะเป็นการลงโทษคนที่เกเรเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ออกมาทั้งวันทั้งคืนเลยไม่มี
ค่ะ
ครับ
free time ให้ออกมา
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในกลุ่มผู้ป่วยที่บอกว่ามีอาการป่วยทางจิตเวชหรือวิตกกังวลหรือเครียดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ควรให้เขาอยู่คนเดียว
ค่ะ เสี่ยงนะอาจารย์
อืมอืม
จับขังเดี่ยว
ใช่
อืม
เนี่ยเสี่ยงมากเลยนะ
ถูกต้องครับดังนั้นจะบอกว่าเครียดนอนไม่หลับด้วยอาการใดๆก็แล้วแต่ควรจะถูกมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดดูอาการอย่างใกล้ชิด
ครับครับคือประเด็นที่ผมสนใจเนี่ยคือ อดีตนักโทษคนนี้ที่เขาอยู่แดน5เนี่ยฮะเขาพยายามอธิบายนะ ผมไม่รู้ว่าแดนอื่นเป็นยังไงแต่แดน 5ของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการปั่น
อือฮึ
เขาเรียกว่าปั่นประสาท
อือฮึ
อย่างเช่นโดยเฉพาะโอ้โหยิ่งคนนี้เป็นตำรวจมาก่อน
อืม
ก็แกล้ง ให้ไปนอนหน้าห้องน้ำ
อือฮึ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่อันนี้โอเคนอนคนเดียวไม่เป็นไรหรอกแต่ไอสถานการณ์ที่เขาเจอเนี่ยบางทีตะโกนมาจากข้างห้อง
อือฮึ อืม
ค่ะ
ระวังไว้ คือไม่ได้ทำอะไรฮะแต่ปั่นก็ทำอย่างเงี้ยพูดไปเรื่อยๆมันจะมีผลอะไรกับสภาพจิตใจกันขนาดไหน
อืม ผมว่าอดีตนักโทษนะครับเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการพูดถึงราชทัณฑ์ ฉะนั้นเราก็ชั่งน้ำหนักดูเอาว่าเราจะฟังและเชื่อใคร
อืม
ครับครับ ลองฟังดูไหมเพราะว่า
อืม
อืม
ท่านนี้เนี่ยนะครับเป็นอดีตนักโทษนะฮะคุณวรรณวัฒน์หานรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
เขาก็พูดประเด็นเรื่องปั่นประสาทผม
ค่ะ
อืม
ฟังแล้วก็น่าสนใจลองฟังดู
ผมเกมความผิดขึ้นไปขังบนซอย พี่เชื่อไหมว่า ถ้าผมไปเจอโจทก์ หรือไปเจอคนที่ ไม่ชอบขี้หน้าเรา เข้าใจใช่ไหม มันขังอยู่ และเราขึ้นไปเจอแต่ขังกันคนละห้องนะทุกคน มันจะใช้วิธีการกระตุก มีแต่ผ้าครับไม่มีที่นอน มันจะใช้วิธีการกระตุกเรา ทุกคนผมอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่ทุกคนครับ มันพยายามที่จะพูด เรื่องของคนในครอบครัวเรา เขาเรียกว่าการกระตุกนะทุกคนกระตุกประสาทกระตุกจิตปั่นประสาท คำนี้ใช้ได้เลย ทุกคนครับ ตะโกนพูดห้องเดียวไม่เท่าไหร่ ใช่โดนเขย่า ทุกคนครับ ตะโกนห้องเดียวเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ไม่เล่นตะโกนทุกห้องเลยอ่ะทุกคน ตะโกนทุกห้องเลย ทีเนี้ย คนที่แบบว่าเฮ้ย และยิ่ง ผมจะบอกให้เลยนะทุกคนครับแล้วยิ่งเป็น ตำรวจ เป็นอดีตตำรวจเข้าไป พอเข้าไปนะ ทุกคนครับพอคือเราไม่ต้องพูดถึงอดีตผู้กำกับคนนี้ก็ได้นะทุกคนเป็นตำรวจคนอื่นที่โดนจับเข้าไปอ่ะ นักโทษในเรือนจำเนี่ย 80% 90% เขาก็ไม่ชอบขี้หน้าแล้ว
โอ้โห
นี่เขาบอกเลยว่าไม่ใช่ผู้กำกับโจ้นะแต่ถ้าตำรวจเข้าไปอ่ะ
อืม โดนจองกฐิน
เขาก็ไม่ชอบขี้หน้าตำรวจอยู่แล้ว
อืม
แล้วผู้กำกับโจ้แกก็โอ้โหจับ นักโทษหลายๆคนอะที่อยู่ในแดนเดียวกันมาอาจารย์บางทีมันอาจจะเกิดการคอมเมนต์กันหรือว่า
อืม
คือแค้นอะ ที่โดนจับเข้าคุกอย่างเงี้ยพอถึงเวลาเอาตำรวจก็มาอยู่ในแดนเดียวกันก็เลยเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ที่มันจะมีการปั่นประสาทกันเกิดขึ้น
อืม อืม เป็นไปได้ครับ ตอนนี้เป็นไปได้ทุกอย่างเราแค่ต้องการอยากทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องจริงอะคืออะไร
อ๋ออ๋อ
ครับ
เราต้องการข้อเท็จจริงเพราะว่ามันเกิดความไม่สบายใจขนาดอยู่ในเรือนจำควรจะต้องถูกจับตามอง มากที่สุดแล้วมันเป็นพื้นที่เสี่ยงอะ
ใช่
ทำไมยังเสียชีวิตได้อะ
ใช่มันไร้อิสรภาพแหละแต่มันก็ดูน่าจะต้องปลอดภัยที่สุดป่ะเพราะผู้
อ่ะใช่
คุมอะไรมันก็อยู่ในนั้น
ใช่ครับ
แต่เขามีปัญหากับผู้คุมไง
อืมแต่เขาย้ายมาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เนี่ยพอเจอทั้งผู้คุมเจอทั้งนักโทษอย่างเงี้ยอาจารย์
อืม
มันเลยกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยฆ่าตัวตายได้ไหมอาจารย์เออ
นี่เราพยายามมองในประเด็นฆ่าตัวตายนะ
อ่ะ อ่ะเป็นไปได้ถ้าจะเป็นฆ่าตัวตายนะเอาแบบประเด็นฆ่าตัวตายเลยโดยไม่มีผู้อื่นทำให้ตาย
ค่ะ
เขาอยู่มา3 ปีครึ่งผมคิดว่าการปรับตัวเขากับสภาพเรือนจำเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาน่าจะปรับตัวได้แล้ว
น่าจะชินแล้วล่ะ
แต่การย้ายมาอยู่แดน 5 ที่โดนปั่นประสาทแบบนี้ เป็นเดือนแล้วใช่ไหมหรือว่ากี่วัน
ค่ะ
เห็นว่าตั้งแต่ประมาณแถวแถวกลางๆไปปลายเดือนมกรา
ก็ประมาณ
2 เดือนเดือนกว่า2 เดือนครับ
2 เดือน ที่น่าสนใจกว่านั้นครับคือเหตุการณ์ใกล้ชิด วันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยคือการพบภรรยาและเพื่อน
อืม อืม
ผมไม่ทราบและพวกเราทุกคนไม่มีใครทราบว่า context หรือสิ่งที่เขาสนทนากันมันสร้างความวิตกกังวลหรือความ เครียดให้ตัวผู้ต้องขังหรือเปล่า
ครับ
เพราะเราไม่ทราบว่าเขาคุยอะไรกัน
อืม
อืมอืม
สมมุติว่าถ้าเป็นผมนะภรรยามาแล้วบอกเลิกอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผมก็เสียใจทำอะไรไม่ได้หรือบอกว่าจะไปแต่งงานใหม่
อืม
หรือเพื่อนมาบอกว่าคำสั่งนี้เพราะว่าล่าสุดตำรวจเพิ่งมีคำสั่งออกมาเรื่องการเลื่อนย้าย
อืมอืมอืม
ที่ทำงานเนี่ย
ค่ะ
มันกระทบกระเทือนจิตใจเขาหรือเปล่า
คือมันหลายๆอย่างมันประเดประดังอ่ะพร้อมๆกัน
อืมอืม
ซึ่งผมไม่ทราบไงว่าเรื่องที่ภรรยากับเพื่อนเขาไปพูดคุยมันสร้างความกดดันหรือความเครียดให้กับผู้ต้องขังหรือไม่